การจัดการเรียนการสอนทางไกล กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 Unit 4 Recreation and Free Time เรื่อง Fun Games EP 1 สอนโดยคุณครูจิรกรเปลี่ยนชื่น ครูโรงเรียนเจริญรัตน์อุปถัมภ์
Hello everyone, it's nice to see you. I'm teacher จิรกรเปลี่ยนชื่น and you call me Teacher Te. I'm from เจริญรัตน์อุปถัมภ์ School. สวัสดีครับนักเรียน พบกันเป็นครั้งแรกเลยนะครับ คุณครูจิรกรเปลี่ยนชื่นนะครับ หรือว่านักเรียนสามารถเรียกคุณครูได้ว่าคุณครูเต้ก็ได้ครับ คุณครูเนี่ยสอนอยู่ที่โรงเรียนเจริญรัตน์อุปถัมภ์นะครับ บางบัวทองนั่นเองนะครับ Today we going to talk about another kind of free time and activity นะครับ วันนี้เนี่ยพวกเราจะได้มาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมเกมสนุกๆยามว่างกันนะครับ ดูซิว่าเกมสนุกๆยามว่างนั้นมันมีอะไรบ้างนะครับ หัวข้อของเราวันนี้จริงๆ แล้วก็มาหัวข้อนี้นะครับ Sport and Games นะครับ ก็คือกีฬาแล้วก็เกมการละเล่นนั่นเองนะครับ ในหัวข้อวันนี้ก็คือ Fun Games นะครับ เป็น EP 1 นั่นเองนะครับ ก็คือแสดงว่ามันจะต้องมี EP 2 อีกหรือเปล่านะครับเรามี EP 1 แล้วต้องมี EP 2 แน่นอนนะครับ เราจะเจอกัน 2 EP ด้วยกันนะครับสำหรับหัวข้อของ Fun Game วันนี้ดูซิว่าในเกมกีฬาที่เราต้องเล่นกันในวันนี้อย่างสนุกสนานเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปตรงนั้นเนี่ยเราต้องไปรู้จักจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนว่า เราจะเรียนไปแล้วเนี่ยคุณครูจะประเมินผล หรือวัดผลกับเราในกิจกรรมนี้อะไรบ้างนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด 2 ข้อด้วยกันนะครับนักเรียน ข้อแรกก็คือนักเรียนต้องออกเสียงคำแล้วก็สะกดคำที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมเกมที่คุณครูกำหนดให้ได้นั่นเองนะครับ ส่วนในข้อที่ 2 นักเรียนจะต้องจับคู่คำศัพท์ที่ตรงกับภาพนั้นๆ หรือเกมต่างๆที่คุณครูกำหนดให้ได้อย่างถูกต้องนั่นเองครับ เอาละทีนี้เราพร้อมจะไปดูหรือยังว่ากิจกรรมของเรานั้น หรือที่เป็นเกมนั้นน่ะมันมีอะไรบ้างนะครับ คุณครูจะอ่านให้ฟังนะครับ แล้วก็พูดให้ฟัง1รอบ แล้วนักเรียนเนี่ยก็ค่อยไปหัดท่องนะครับ หัดพูดด้วยตัวเอง หัวข้ออันแรกวันนี้ก่อนจะไปก็คือ vocabulary vocabulary แปลว่าอะไรครับนักเรียน คุณครูแอบฟังนี่กันมีคนกระซิบมาแล้วนะครับ vocabulary หมายถึงคำศัพท์นั่นเองครับนักเรียน วันนี้เราเตรียมไว้กี่คำนะครับ ดูซิว่าเราจะจำได้หมดทุกคำหรือไม่กับคำแรกนะครับ Let's go ภาพมาแล้ว โอ้โห กิจกรรมเกมอันนี้เนี่ย คุณครูเนี่ยชอบมากเลยนะครับ เล่นมาตั้งแต่เด็กๆเลย จนปัจจุบันเนี่ยอายุก็เยอะแล้วก็ยังเล่นกันอยู่นะครับ กับเกมที่ชื่อว่า Bingo นะครับ B I N G O B I N G O Bingo Bingo นะครับเกมนี้ทุกคนเล่นกันเป็นอยู่แล้วแหละนะครับคุณครูก็เล่นเป็นนะก็คือจะนำมาเรียงตามตัวเลขที่เขากำหนดมาให้นะครับได้5ตัวอักษรหรือ5ตัวเลขนะครับในแนวตั้งก็ได้ แนวนอนก็ได้แนวเฉียงเฉียงหรือทะแยงมุมก็ได้นะครับใครครบก่อนก็จะร้องคำว่าบิงโกชนะแล้วนั่นเองนะครับคำที่1ผ่านไปแล้ว เรามาดูคำที่2คำที่2เนี่ย หลายๆคนก็ชอบนะครับหลายๆคนก็บอกว่าไม่ชอบนะเพราะว่า มันต้องใช้มันสมองในการคิดนิดนึงคำที่2ไปเลยครับ let's go มาแล้วฮะโอ้โหเห็นภาพกระดานอย่างนี้ปุ๊บ หลายคนนึกถึงเลย เราเล่นเป็นไหมเนาะนะครับแต่ผมเชื่อว่าพวกเราเล่นเป็นแน่นอนครับแต่ถามว่าคำศัพท์ภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะใช้คำว่าอะไรครับดูเลยครับไปเลย มาแล้วครับคำนี้ยาวเลยนะครับ C H E C K E R S C H E C K E R S นะครับ checkers checkers นะครับต้องมีตัว S ด้วยทำไมครับเพราะว่าเวลาเล่นเนี่ยต้องใช้ตัวหมากในกระดานเนี่ยมากกว่า1ตัวนั่นเองนะครับมันมีตัวที่เยอะนะครับแปลง่ายๆคนเราคนไทยก็ครับแปลว่าหมากฮอสนั่นเองครับ ถามว่าฝรั่งเขาเล่นไหม เมืองนอกก็เล่นนะฮะคนฝรั่งเขาก็เล่นกันคนไทยก็เล่นนะฮะบ้านเราเนี่ยกูเต้สมัยก่อนเนี่ยก็ใช้ฝาน้ำอัดลมนะฮะ มาเป็นตัวในการเดินนะฮะแต่ปัจจุบันนี้ก็มีการขายเกิดขึ้นนะครับไปซื้อทุกอย่าง20มีขายนะ20 บาทเองฮะก็มีทั้งกระดานด้วยมีตัวเล่นด้วยนะครับก็สนุกสนานทีเดียวเลยนะครับหลายคนก็ชอบเล่นกันทีเดียวเลยนะครับอย่าลืมนะครับ C H E C K E R S checkers นะครับคำที่3เป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับเกมกีฬาแน่นอนนะครับแต่ว่าเป็นเกมเนี่ยเราต้องชอบเล่นไหมนะคุณครูเล่นเป็นนะอันต่อไปเนี่ยไปเลยครับ let's go มาแล้วนักเรียนเห็นไหมครับว่าคำที่3เนี่ย จะคล้ายกับกระดานแบบที่2มากเลย นะครับแต่ตัวที่เล่นเนี่ยจะมีลักษณะแตกต่างนะครับ ดูซิว่าคำนี้ภาษาอังกฤษเราเรียกว่าอะไรนะครับมาแล้วครับ C H E S S C H E S S chess chess นะครับแปลว่าอะไรครับนักเรียน หมากรุกฮะแต่ที่ภาพที่เห็นเนี่ยเป็นหมากรุกของเมืองนอกเขาฝรั่งก็เล่นกันนะคนไทยก็เล่นเหมือนกันนะครับก็จะมีเรือมีม้ามีขุนมีโคนนะฮะแต่เมืองนอกเขาก็จะมีคิงมีควีนนะครับมีเรือนะครับคล้ายๆบ้านเราเลยนะครับคำที่3ผ่านไปแล้วนะฮะนักเรียน มาดูคำต่อไปกันเลยนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปดูเลยว่าเกมนี้กิจกรรมนี้เกมอะไรครับ ปุ๊บมาแล้วฮะโอ้โหเห็นลูกดอกแบบนี้เลย เห็นที่ไหนครับนักเรียน หลายคนคิดไม่ออก คุณครูเห็นตามงานวัดฮะ <laughs> งานวัดทำอะไรครับนักเรียน ปาลูกโป่งใช่ไหมฮะมีลูกโป่งวางไว้เยอะๆเลยเนี่ยแล้วเราก็ปากันโป้ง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  ครบ20ดอกได้ตุ๊กตาตัวใหญ่นะฮะแต่อันนี้เราอยู่ในเป้าตรงกลางนะครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรครับนักเรียนดูเลยฮะมาเลยครับคำนี้ครับ D A R T S D A R T S darts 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 คืออะไรครับนักเรียน เกมปาเลยฮะ ปาลูกดอกหรือว่าปาเป้าเนี่ยครับบ้านเราก็เรียกว่าอย่างนั้นนะฮะ เล่นกันบ่อยทีเดียวนะครับใครปาโดนตรงกลางนี่เลยเนี่ยโอ้โหเนี่ยถือว่า สุดยอดมากเพราะว่าตรงกลางมันทำไมครับเล็กมากๆนะครับโอ้ถือว่าเก่งมากแล้วก็มีแต้มให้เราด้วยนะฮะใครปาถูกตรงนี้ก็10แต้ม20แต้มว่ากันไปเนี่ยครับได้ไปแล้วนะครับคำต่อไปนี่ครูเชื่อว่าหลายคนก็คงเล่นอยู่นะ ครูก็เล่นอยู่นะครับเล่นกับลูกชายที่บ้านนะครับมาเลยฮะคำนี้ปุ๊บ โอ้โหเรียงตัวอย่างนี้ชอบมากเลยฮะ แต้มมีเยอะด้วยนะครับเห็นสังเกตไหมว่ามีแต้มลูกเขียวๆตรงกลางเนี่ยมีแถวหนึ่งต้อง9แต้มนะฮะใครได้ตัวนี้ไปเนี่ยบอกเลยว่าโอ้ย my god พระเจ้าช่วยกล้วยทอดยอมเลยยอมอะไรฮะ ยอมแพ้ฮะเพราะว่าแต้มมันเยอะจริงๆฮะกับเกมที่ชื่อว่า มาแล้วครับ D O M I N O E S D O M I N O E S Dominoes Dominoes นะครับหรือว่าคนไทยก็เรียกว่าโดมิโนนั่นเองนะครับก็คือเราจะเอาตัวเลขนะครับที่มีสีต่างๆกันเป็นจุดตรงกลางกลมๆเนี่ยนะครับมาวางต่อกันไปเรื่อยๆใครหมดก่อนก็จะเป็นผู้ชนะหลายคนจะบอกว่าบิงโก้โอ้ชนะแล้วก็ได้นะเลยไปโอ้เก่งมากเลยก็ได้นะครับแต่ว่าโดมิโนสหรือโดมิโนของเราเนี่ยครับบางคำจะเป็น D O M I N O S ก็ได้นะครับมีได้2ตัวจะมี E หายไปแล้วตามด้วย O S ก็ได้นะครับหรือจะเป็น D O M I N O E S ก็ได้นะครับได้2คำเลย คำต่อไปฮะ เอ๊ะเกมนี้เกมอะไรครับนักเรียน เคยเล่นไหมครับ ก็นับตัวเลขไปครับปิดตา1 2 3 4 5 6แต่ต่างคนก็ต่างวิ่งกันไป วิ่งไปไหนครับนักเรียน วิ่งไปแอบใช่ไหมฮะถูกต้องครับเกมในบ้านเราเรียกว่าซ่อนแอบ หรือว่าซ่อนหาเนี่ยเองครับแล้วภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรครับนักเรียน โอ้ยาวมากเลยครับคำนี้โอ้โหหลายคนบอก ยอมตายเลยครับคำนี้เยอะจริงๆยากจริงๆแต่ไม่ยากนะฮะลงตัวเลยนะครับ คำนี้ก็คือ hide and seek hide and seek ตัวมีอะไรบ้างครับ ตัว H I D E แล้วก็เป็นวรรคนิดนึงนะครับ A N D หยุดหายใจแป๊บหนึ่ง S E E K นะครับ Hide and seek แปลว่าซ่อนหาหรือซ่อนแอบนั่นเองนะครับ ซ่อนแล้วก็ไปหาแอบแล้วก็ไปหานั่นเองครับเนี่ยถ้าใครโดนจับปุ๊บหมายความว่าไงครับ คนแรกจะต้องทำไมเลย เป็นผู้ตามหาเพื่อนๆที่แอบอยู่ตามที่ต่างๆนะครับ แต่เราต้องระวังตัวนะครับ ตอนนี้เป็นหน้าฝนแล้ว เราก็จะหมดหน้าฝนแล้วด้วย งูเนี่ยมันเยอะนะครับ ไปแอบตามต้นไม้ เหลียวซ้ายแลขวาหน่อย แอบไปแอบมาอ้าวเราเจองูอาจเป็นอันตรายได้นะครับ เกมนี้ต้องเล่นอย่างระมัดระวังนะครับ เกมซ่อนแอบนั่นเองครับ Hide and seek ต่อไปคำต่อไปฮะทุกคนก็น่าจะเล่นกันอยู่แหละนะครับ ดูซิว่าคำนี้ว่าอะไรครับ มาแล้วฮะโอเห็นภาพแล้วเนี่ย มีตัวช่องว่างให้เราเห็นใช่ไหมฮะมีช่องว่างในเกมเลย เป็นช่องว่างเราเห็นได้ไหมครับว่าเอ๊ะมันมีช่องว่างแล้วหายไป แต่ภาพที่ครูว่าตัวอย่างมาเนี่ยเป็นภาพเกี่ยวกับอะไรครับนักเรียน น้ำตกใช่ไหมครับ แล้วก็มีตัวช่องว่างๆหายไป เราก็ต้องเอาตรงนี้นะครับ กลับเข้าไปใส่ในที่ของเขาให้ครบถ้วนสมบูรณ์แบบนะครับ และถ้าจบหมดเลย เราก็เก่งมากเลยครับ very good เลยครับ กับเกมนี้ครับนักเรียน โอ้โอทำไมมันยาวจังเลยครับคุณครู อ้าว มันยากก็ต้องยาวนิดนึงนะฮะ แต่ไม่ยากเกินความสามารถของนักเรียนคุณครูชั้นป .4 เลยใช่ไหมครับ กับเกมที่ชื่อว่า Jigsaw Puzzle Jigsaw Puzzle สังเกตไหมครับว่าจะมีเสียงออกสั่นๆหน่อย มีตัวอะไรบ้างครับ Jigsaw Puzzle ได้แก่ J I G S W P U Z Z L E สังเกตตัว Z ไหมครับ ตัว Z เราจะไม่อ่านว่า Z ธรรมดา แต่จะมีเสียงสั่นๆ Z นะเราอ่านว่า Z Z นะครับ อ่านอีกรอบครับนักเรียน J I G S A W P U Z Z L E อ่านจะยากสักนิดนึงนะครับ แต่ไม่เกินความสามารถของนักเรียนชั้นป .4 ไปได้แน่นอนครับผม แปลว่าเกมต่อภาพนั่นเองครับ ไปดูคำต่อไปฮะ เกมอะไรดีเอ่ย เดาทางกันดู เกมต่อไปทุกคนก็ชอบเล่นนะฮะ แต่ว่าจะต้องมีงูมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ เกมอะไรครับโรงเรียนดูภาพนะฮะ โอ้โห มาเลยฮะ มีงูตัวเบลเริ่มเบลเริ่มน้อยๆกำลังเดินเคลื่อนไหวอยู่บนหน้ากระดานของเราตอนนี้นะฮะ แล้วก็มีบันไดด้วยใช่ไหมฮะ เอ๊ะเกมอะไรครับนักเรียน ติ๊กตอกติ๊กตอกเดาสิอ้าวไม่รู้ใช่ไหมครับเอ๊ะแต่หลายคนน่าจะรู้นะ คนที่รู้แล้วกับคนที่ไม่รู้ มาดูพร้อมกันเลยครับ เกมอะไรครับปั๊บมาแล้วครับ โอ้โห ลงตัวมากเลยครับ Snake Ladder Snake Ladder แปลว่าเกมบันไดงูใช่ไหมครับ มีตัวแล้วครับนักเรียน ช่วยกันสะกดหน่อยครับ โอเคฮะโอเคฮะนักเรียนสะกดเก่งมากครับ มีตัว S N A K E L A D D E R อีกรอบครับนักเรียน S N A K E L A D D E R Snake Ladder Snake Ladder ก็คือเกมบันไดงูนั่นเองครับ ชอบไหมครับนักเรียน ชอบอยู่นะ คุณครูก็ชอบอยู่ ชอบไปเล่นกับนักเรียนตอนที่ทำกิจกรรมในห้องเรียนนั่นแหละครับ ก็ใครตกไปตรงนี้ก็โอ้ยเสียดายจังเลย ใครถึงจุดหมายปลายทางก่อน ก็จะเป็น the winner ก็แปลผู้ชนะนั่นเองนะครับ ก็คงจะชอบกัน หลายคนที่บ้านต้องมีแน่นอนเลยกิจกรรมเกมนี้ อ้าวใกล้หมดแล้วเกมของเรา ไปดูเกมต่อไปครับปั๊บโอ้โหอันนี้เกมนี้คุณครูก็เล่นกับลูกชายที่บ้านเหมือนกันนะครับ เล่นทีไรบางทีก็แพ้บ้างชนะบ้างนะตามภาษานะคุณครูก็ต้องยอมแพ้ลูกชายบ้าง ถ้าชนะหมดบ่อยๆเนี่ยมันน่าเบื่อนะครับ เราอาจจะต้องยอมแพ้บ้าง ยอมถอยบ้างนะครับ ที่ง่ายๆครับเราเห็นตัวอะไรครับ เห็นตัว O กับตัว X ใช่ไหมครับ ก็เรียกกันง่ายๆบ้านๆแล้วก็คือเกม OX นั่นแหละครับ แต่ถามว่าภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่าอะไรครับ มาดูกันครับไปเลยครับ โอ้โหครูครับทำไมมันยาวจังเลยครับ มันเยอะมากเลยครับครู มันจะเยอะไปไหนครับ ไม่เป็นไรครับนักเรียน ไม่ต้องไปบ่นมันว่ามันเยอะมันน้อย ครูเชื่อว่าป.4 ทุกคนเนี่ยเก่งทุกคนนะฮะ where is นะอยู่เนี่ยเป็นคนที่เก่งมากเลย very good เลยนะ เป็น perfect นะ มาก ๆ เลยนะครับ มีตัวอะไรบ้างครับ tic tac toe tic tac toe T I C T A C T O E อีกรอบนะครับนักเรียน T I C อะไรต่อครับ อ๋อ T A C T O E Tic Tac Toe หรือเกม OX ในแบบคนไทยของเรานั่นเองครับ ต่อไปคำต่อไปเนี่ยคุณครูว่าหลายคนน่าจะชอบกันมาก ๆ เลยนะครับ ยิ่งตอนนี้เรียนออนไลน์ด้วยนะครับ เราอาจจะต้องแอบไปเล่นเกมนี้แน่ๆเลยนะครับ ไปดูนะฮะ โอ้โห นี่ฮะแม่เด็กคนนี้หน้าตาเคร่งเครียดมากเลยครับ สังเกตไหมครับ ในมือของเขาจับจอยสติ๊กนะครับ อย่างเข้มดูเข้มแข็งมาก ดูเคร่งเครียดมากเลยฮะ อะไรครับนักเรียนครูว่าหลายคนรู้แล้วแน่ ๆ เลย กิจกรรมเกมนี้น่าจะเล่นกันทุกคนใช่ไหมครับครูคงรู้ว่าหลายคนแอบเรียนเสร็จแล้วเนี่ย แอบไปเล่นเกมนี้แน่ ๆ เลยใช่ไหมครับปั๊บมาเลยฮะ โอ้โหวิดีโอเกมนั่นเองครับ โอ้โห หลายคนนี่ พอเรียนออนไลน์เสร็จแล้วที่ผ่านมาเนี่ย ก็แวบไปเล่นเกมวิดีโอเกมกันใช่ไหมครับมีตัวอะไรบ้างครับวิดีโอเกม V I D E O Game Video game ก็แปลตรงตัวฮะ คือการเล่นเกมที่ผ่านหน้าจอนั่นเองครับ เขาก็ใช้ทับศัพท์เลยว่าวิดีโอเกมนะครับ ทุกคนก็จะเล่นกันเยอะนะครับ เล่นมากๆเนี่ยสายตาเราจะเสียนะครับ หลังจากนักเรียนได้เรียนรู้เรื่องคำศัพท์ไปแล้วนะครับ ทั้งสิ้น 10 คำนะครับ วันนี้กิจกรรมต่อไปนะครับ ที่เราได้ต้องทำกันในวันนี้นะครับ หัวข้อเราวันนี้ก็คือ let's practice นะครับ ก็คือการไปฝึกฝนกันว่าเรายังจดจำคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับเกม ทั้ง 10 คำวันนี้ได้หรือเปล่านะครับกับหัวข้อของเราวันนี้ก็คือการเล่นเกมอะไรครับนักเรียนmatching ครับนักเรียน matching คือการจับคู่คำศัพท์นะครับ หรือจับคู่อะไรสักอย่างหนึ่งตามกิจกรรมที่เขาต้องการให้เราทำนะครับ แต่วันนี้ของเราเนี่ยหัวข้อก็คือ fun game นะครับนักเรียน คุณครูก็จะให้จับคู่คำศัพท์นั่นเองนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับเกมสนุกสนานนั่นเองนะครับ ไปดูหัวข้อวันนี้กันเลยนะครับ Directions match the words with the pictures นะครับ ก็คือการจับคู่คำนะครับ ให้ตรงกับภาพที่คุณครูเตรียมไว้ให้นะครับครูจะเริ่มจากด้านซ้ายมือนะครับ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนจบด้านขวามือด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีคำศัพท์ข้างล่างให้นะครับ อีก 5 คำด้วยกันเอง ดังนั้นนักเรียนจะนึกว่าคุณครูจะต้องวางคำศัพท์กับภาพไว้ตรงกันนะครับ ไม่จำเป็นนะครับ คุณครูสลับที่ไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เราพร้อมกันไหมครับ Are you ready? มีเสียงตอบคุณมาแล้วครับว่า Yes, I'm ready โอ้โหป.4 ครูเนี่ยบอกเลยว่าพร้อมแล้วนะฮะว่าพร้อมแล้วครับคุณครูหนูพร้อมแล้วนะคะ หนูพร้อมจะเล่นแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกับ picture number one นะครับ What game is it? โอ้ that's right นะครับ ถูกต้องเลยฮะ มาไวไปไวมากฮะ Snake Ladder นะคือเกมบันไดงูนั่นเองครับ โอ้ ตอบกันไวมากครับ เกมนี้ไม่น่าจะยากแสดงว่าเราจดจำและเข้าใจได้ง่าย พร้อมไหมฮะ กับ picture number two. What game is it? มาแล้วครับ โอ้โห very good เลยฮะ ตอบได้เยี่ยมยอดมากฮะ ก็คือ dart dart คือปาลูกดอกหรือปาเป้านะ darts นะครับ ได้ไป 2 คำแล้ว ยังเหลืออีก 3 คำนะครับ อย่าเพิ่งชะล่าใจไปดูซิว่า เราจะตอบถูกหรือไม่นะฮะ พร้อมไหมครับ Picture number three. What game is it? Tick tock tick tock มีคนตอบคุณมาแล้วครับ เป็นคำตอบที่เยี่ยมยอดมากเลยครับ Very good กับคำว่า jigsaw puzzle นั่นเองครับ คือเกมต่อภาพปริศนานั่นเองนะครับ ได้ไป 3 คำแล้วนะครับนักเรียน ยังเหลือ2ภาพสุดท้ายนะครับ อย่าเพิ่งชะล่าใจไป ถ้าใครพลาด 2 คำนี้เท่ากับพลาดไป 2 แต้มแล้วนะครับ ถูกคำนี้ได้ 5 แต้มนะครับ กับ picture number 4. What game is it?
Excellent โอ้โห สุดยอดมากครับนักเรียนกับคำว่า chess C E S S chess นะครับ กับหมากรุกนั่นเองนะครับ ได้ไป 4 คำแล้ว แสดงว่าพวกเราต้องได้ 5 คะแนนแน่นอนครับ กับ picture number 5 What game is it? น่าจะได้อยู่แล้วนะครับ โอ้โห excellent ต้องเปลี่ยนเป็น perfect ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือสุดยอดมากแล้ว สุดยอดของความยอดเยี่ยมเลยนะครับ ก็คือ perfect นะครับ tic tac toe นะครับแม่ยอดเยี่ยมมากครับเด็กป .4 วันนี้ เจอกับคุณครูวันแรกในชั่วโมงนี้ของเกมกิจกรรมนี้เนี่ยสุดยอดมากเลยนะครับเก่งมากนะฮะกิจกรรมต่อไปเนี่ยนะครับ พวกเราจะต้องก็สนุกสนานตามเคยนะฮะเพราะกิจกรรมที่เป็นใบงานวันนี้เนี่ยเป็นงานเป็นการบ้านนี่ไม่ได้ยากเหมือนที่เราคิดนะครับ กับใบงานที่ชื่อว่า Word Search นั่นเองครับในกิจกรรม Fun Game EP1 ของคุณครูเต้นั่นเองนะครับ เอคุณครูครับคุณครูคะ Word Search มันคืออะไรครับคุณครูWord Search เนี่ยครับมันไม่ยากหรอกครับ Word Search คือการค้นหาคำศัพท์นะครับ คนเราสมัยนี้ก็ได้อาจจะเป็น crossword ก็ได้นะครับ เป็นอยู่ตามช่องต่างๆอย่างนี้นะครับไม่ได้ยากเย็นนะครับ ง่ายๆนะครับคำสั่งของครูมีอย่างนี้นะครับ instructions ครับ Find the names of games in the word puzzle below and write them under the correct pictures นะครับ คือให้นักเรียนหาชื่อของเกมนะครับ ให้ถูกต้องและก็นำจากในตารางนะครับ ไปใส่ไว้ใต้ภาพนั่นเองนะครับ นี่ครับคุณครูก็แปลไว้ให้แล้วนะครับ กับภาพนี้ครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับนักเรียน กิจกรรมใบงานเป็นงานบ้านวันนี้ไม่ได้ยากเลยนะครับ นักเรียนแต่ว่าคุณครูไม่อยากให้พวกเราเนี่ยกลับไปดูแอบดูลองใช้ความเข้าใจของตัวเองดูนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ 7 คำ7คะแนน 7 หัวข้อเองนะครับ มีการบ้านแล้วนักเรียนนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ มันไม่ได้ยากเหมือนที่เราคิดนะครับ ถ้าหนูฝึกฝนดีๆทำบ่อยๆ แล้วหนูจะเก่งภาษาอังกฤษครูเชื่อว่าภาษาอังกฤษไม่ได้ยากเหมือนที่เราคิดนะครับ คุณครูคิดเหมือนพวกหนูตอนเด็กๆว่า มันยากจังเลยอ่ะเรียนไปทำไมก็ไม่รู้เนาะไม่มีประโยชน์สำหรับฉันเลยนะครับ แต่พอโตขึ้นเรื่อยๆแล้วพบว่าทุกอย่างในโลกใบนี้เริ่มเป็นภาษาอังกฤษมากขึ้น แล้วก็ใครเก่งภาษาอังกฤษได้มากกว่ากันเนี่ยคนนั้นก็จะสามารถเปิดโลกทัศน์ได้มากขึ้นด้วยนะครับ เพราะนั้นอย่าลืมทำการบ้านส่งคุณครูให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็พักผ่อนตามอัธยาศัยตามความสุขของเรา แต่อย่าลืมนะครับเล่นวิดีโอเกมให้น้อยลงนะครับ ไปทำกิจกรรมอื่นๆให้มากขึ้นสำหรับวันนี้ก็คงหมดเวลาในช่วงกิจกรรม Fun Game EP1 วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันในชั่วโมงถัดไป ขอพวกเรามีความสุขนะครับ กับการเรียนภาษาอังกฤษในวันนี้ Goodbye, see you next time. Good job. Bye bye.